จะเต้นถึงไหนเนี่ยพี่โก้
ฮะ
เต้นไปเรื่อยๆเลยเหรอ
อ่ะสวัสดีฮะ เอาเราลองไหมบอกว่าเต้นไปด้วยนะแล้วก็จัดรายการไปด้วย
เออก็ดีเหมือนกันนะอืมแต่ไม่ละ
นะ ว่าไงซาร่ามันจะสุดยอดนะ
มันจะเหนื่อยมากเลยนะคะเจ้าฉันไม่ไหวแน่นอนเลยค่ะเจ้า
พี่ก็ไม่ไหวนะเพราะว่าขาน้องเนี่ยจะเวลาน้องอ้อนเนี่ยเหยียบพื้นทีนี่สะเทือนไปหมดนะฮะสะเทือนไปทั้งสตู
ไม่ไหว สะเทือนเลยใช่ไหมไปบอกเขาสิมันมีนี่บางขาอยู่นะคะเขาไม่รู้
อะไรล่ะ เอาละครับตอนนี้ก็กลับมาสู่เบรกที่สามกับเราสองคนนะฮะอ่า
<laughs> ค่ะ ใช่แล้ว
กับอะไรเอ่ย
ก็อ่านตะลันเพลง
ก็อ้อนตลอนเพลง นะครับผมบางคนตกใจอะไรของแกวะ
<laughs> ปรับจูนตัวเองไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
อ่านะฮะอย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยฮะผมก็ยังจูนตัวเองไม่ทันเหมือนกัน
ออนด้วย <laughs> ต้องอาศัยอาศัยสมาธิมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม อ่ะวันนี้น้องอ้อมมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างเอ่ย
ใช่แล้วนะคะเมื่อเบรกแรกพี่โก้พูดถึงเรื่องของเซ็กซี่โป๊ะอะไรไปใช่ไหม
ใช่
ออนก็เลยมีเรื่องโป๊ะมาบ้าง
จริงเปล่าน้องอ้อม
มาเอาใจพี่โก้โดยเฉพาะเลยนะคะ กูไม่กลัว
<laughs> พี่เห็นแล้วเปรี้ยวปาก นะฮะอ่ะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะที่ประเทศจีนนั่นเอง
ครับผม จีนอีกแล้วเหรอ
จีนอีกแล้ว
ชีวิตน้องอ้อนในวนๆกับจีนนะฮะ
ไม่จะบอกว่าจีนเขาเป็นประเทศที่มีอะไรแปลกๆอยู่สม่ำเสมอนะสังเกตปะล่ะอืม
อืมสังเกตได้เลยฮะพี่ที่พี่เจอในแปลลกมาแปลลก
อะไรนะ แปลกใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณมากค่ะ วันหลังไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
<laughs> ทำไมจ๊ะ
สงสารพี่ <laughs> นะคะก็
พี่เก็บทุกรายละเอียดอ่ะว่ามาฮะ
ก็เมื่อวานนี้อ่านะคะล่าสุดเลยค่ะนะคะมีเว็บไซต์หนึ่งชื่อว่าเว็บไซต์
ครับ ครับผม
Life League นะคะเขาก็ได้เปิดเผยภาพสุดอึ้งค่ะนะคะ
ครับผม ฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ สองสามวันที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่งจะเป็นข่าวนะคะในย่านธุรกิจเมืองจงตงซานนะคะขณะที่มีผู้คนเนี่ยก็กำลังสัญจรเดินผ่านไปมานะคะก็คือมันจะมีตึกที่เคยเห็นมาตึกที่เขาจะมีจอจอโฆษณาอยู่จอใหญ่ๆนะคะก็จอ
ครับ ครับผม ครับ ฮะ ครับ
แอล ซี ดี ขนาดยักษ์ค่ะติดตั้งอยู่เพื่อที่เขาจะฉายโฆษณาใช่ไหมล่ะคะแต่แล้วจู่ๆเนี่ยพวกเขาก็ต้องตกตะลึงตึงตึงตึงค่ะเมื่อมีหนังโป๊ชาวตะวันเอ่อชาวตะวันตกเนี่ยออกมาฉายแทนโฆษณาอยู่ดีโฆษณาก็หายไปแล้วก็มีภาพ
ไอ้ยะ
นะหนังโป๊หนัง เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวนะคะ
อ่าอย่า
ฉายอยู่บนจอยักษ์ค่ะ แล้วก็ฉายอยู่อย่างนั้นเนี่ยนานถึง
ครับผม
ยี่สิบ นาทีเลยอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราวมากๆนะคะ
แสดงว่าคนที่ไม่ยอมตัดต่อเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าอินใน feel นั้นหรือเปล่า
ไม่รู้ว่า กำลังนอนหลับอยู่หรือว่ากำลังหายไปเข้าห้องน้ำหรือว่ายังไงนะคะ <laughs> ก็เหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ เขาเรียกว่าผู้เห็นเหตุการณ์นะคะใน
นะฮะ
ในบริเวณนั้นนะคะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยหลายรายยืนดูด้วยความตกตะลึงแบบ
ครับ พี่ว่าไม่ตกตะลึงแบบต้องยี่สิบนาที
<laughs> ไม่ตกตะลึงนะคงตั้งใจแล้วล่ะเนาะ
พี่ว่าคงจะตั้งใจแล้วล่ะน้องอ้อน
ใช่นะคะบางรายนี้
แหมแค่นาทีเดียวถ้าตกตะลึงเนี่ยพี่ว่าโอเคแต่ยี่สิบนาทีพี่ว่าไม่ใช่เลยนะฮะ
คือบางรายนะคะเอากล้องเนี่ยมาถ่ายเลยถ่ายวิดีโอ
เอากล้องถ่ายดูเก็บไปดูที่บ้านด้วย
ใช่อาจจะกลัวแบบว่าไม่ไม่ไม่หนำใจไงเอากลับไปดูที่บ้าน
อืม มันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นเออ
อะไรคะ
เขาเรียกว่านิมิตใหม่ในการเปิดดู
<laughs> ซึ่งปฏิกิริยาของผู้คนนะคะที่มีทั้งงงด้วยทั้งยืนตะลึงทำให้บรรดาผู้คนที่อยู่ในร้านค้าเนี่ยแม่คงแม่ค้าก็แห่ออกมาดูคราวนี้กลายเป็นเยอะแยะไปหมดเลยคนดูแตกตื่นกันไปนะคะ
<laughs> โอ้โห เหรอฮะ ครับผม
หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นะคะก็เลยมาสอบสวนกรณีดังกล่าวนะคะแล้วก็เขาบอกว่าความผิดพลาดนี้เนี่ย
ครับ สวนอะไรจ๊ะ สวน
ส่วนอะไรคะ
สวนฝรั่งหรือสวนชมพู่
ส่วนพฤกษศาสตร์อะพฤกษศาสตร์
<laughs> ก็เห็นบอกน้องต้องไปสอบสวนไง
<laughs> ซึ่งเขาบอกว่าความผิดพลาดนี้เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นผู้ควบคุมโฆษณาเองเนี่ยแหละนะคะแล้วก็เพราะว่ามีอาจจะมีคนแฮ็กก็ได้คือเกิดขึ้นได้สองสาเหตุก็คือว่าไม่คนคุมเองก็คนมีคนอื่นเนี่ยมาแฮ็กคอมพิวเตอร์เพื่อกลั่นแกล้ง
ครับ อ๋อ อ่า อ่า อาจไม่แน่คนคุมอาจ
ในบริษัทนี้ ในตึกนี้
อาจไม่แน่คนคุมเนี่ยเขาอาจจะดูหนังอันนี้อยู่แล้วมันเล็ดลอดออกไป
ค่ะ อาจจะมีการผิดพลาดอะไรบางอย่างด้วยนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยประเด็นดังกล่าวที่อ้อนำมาเล่าให้ฟังนะคะก็ถูกแพร่กระจายทางอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วมากๆแล้วก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียว
เออ ครับผม อ่าก็เหมือนที่ของเราก็เคยหลุดมา
หลุดอะไรคะ
เป็นข่าวมาตอนนั้นที่เป็นข่าวในสภาไงตอนนั้นไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เป็นภาพโป๊ะอืม
นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าภาพแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละสถานที่เนี่ยไม่ไม่สมควรที่จะเอามาเปิดเลย
ใช่นะครับ ใช่ฮะเรามันคือสมควรที่ไว้ดูคนเดียวอะ
นะคะ พี่โก้มีกี่เรื่องคะ
ฮะ
มีกี่เรื่อง
สาม <laughs> ไม่ แหมของพี่ก็อย่าเห็นเห็นพี่เป็นคนอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆพี่ไม่ใช่คนลามกนะ
<laughs> ทีเดียวเลย อืม อ๋อเหรอเป็นคนอะไรคะ
ใช่พี่แค่คนทะลึ่งเฉยๆนะครับผม
เออทะลึ่งมากเลยทีเดียว
<laughs>
<laughs> พูดถึง
ครับผม
อะไรพวกนี้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะใครที่ทำงานโดยเฉพาะทำงานที่เป็นสื่ออะไรอย่างเงี้ยในเมื่อเรื่องมันแบบนี้มันออกมาแล้วมันจะทำให้ให้เสียทั้งหมดเลยด้วย
ฮะ ครับ ใช่ ใช่เสียภาพลักษณ์นะฮะ
ใช่นะคะ
โดยเฉพาะของเราสองคนเนี่ยเป็นคนของประชาชน
อือหือ
บางคนคุณผู้ชมชมอยู่ถามใช่ไหมว่าแกเป็นคนของฉัน
ทำไมคะ
<laughs>
ถามเขาไหมว่าเขาอยากได้อยากเป็นเจ้าของหรือเปล่านะคะ
ดังนั้นเราต้องรู้จักการวางตัว
ใช่นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันดีกว่าไม่อยากคุยกับพี่โก้แล้ว
นะฮะ นะเอาเพลงนี้เลย
อืม
กำลังมาแรงนะฮะของนักร้องสาวอันอัญชนายอมเสียใจแต่ไม่ยอมเสียเธอ
โอ้
นะฮะอย่างที่คุณสตรีเขาบอกนะ
บอกว่า
เสีย อะไรนะ
อะไรอ่ะ
เสียเงินท่วมหัวไม่ยอมเสียเออเสียทองท่วมหัวแต่ไม่ยอมเสียผัวให้ใครแต่ตอนนี้เขายอมเสียผัวนะฮะเพราะว่าทองแพง
แต่ว่า อือฮะ ถูกต้องนะคะเอาไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมสองเพลงอ่ะเพลงนี้กันครับผม
<laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวกลับมา
ยอมเสียใจแต่ไม่ยอมเสียเธอครับ
แป๊บเดียว
คิดให้ดีก่อนที่จะปล่อยมือฉัน จะทอดทิ้งกัน ไม่สงสารกันเลยใช่ไหม เมื่อเธอก็รู้ว่าฉันรักเธอ นั้นมากเพียงใด ฟังฉันสักหน่อยได้ไหม ตั้งใจจะคุยกับเธอ รู้เสมอ ว่าเธอไปยุ่งกับใคร ถูกเธอนอกใจ ก็นอนร้องไห้พร่ำเพ้อ เอาหูไปนาเอาตาไปไร เพราะฉันรักเธอ ฉันยังยิ้มให้เสมอ แม้เธอไม่ซื่อต่อกัน ฉันยอมเสียใจ แต่ฉันไม่ยอมเสียเธอ ฉันเจ็บทนได้เสมอ เมื่อเห็นเธอกับเขาคนนั้น ถึงแม้น้ำตาฉันจะไหลกี่หนต่อวัน ขอเพียงเธอนั้นอย่าไปจากฉันได้ไหม คิดให้ดี ก่อนที่จะปล่อยมือฉัน จะทนทุกวันแค่เธอนั้นไม่ทิ้งฉันไป ถึงเธอจะสุขบนทุกข์ของฉัน ก็ไม่เป็นไร ฉันยอมที่ จะเสียใจ แต่ฉันไม่ยอมเสียเธอ ฉันยอมเสียใจ แต่ฉันไม่ยอมเสียเธอ ฉันเจ็บทนได้เสมอเมื่อเห็นเธอกับเขาคนนั้น ถึงแม้น้ำตาฉันจะไหลกี่หนต่อวัน ขอเพียงเธอนั้นอย่าไปจากฉันได้ไหม คิดให้ดีก่อนที่จะปล่อยมือฉัน จะทนทุกวันแค่เธอนั้นไม่ทิ้งฉันไป ถึงเธอจะส่งบรรทุกของฉัน ก็ไม่เป็นไร ฉันยอมที่จะเสียใจ แต่ฉันไม่ยอมเสียเธอ ฉันยอมที่จะเสียใจ แต่ฉันไม่ยอมเสียเธอ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ โทรหาเราสิคะ
หืม
หืมเฮ้ยอะไรวะ
ไฟตก
โอ้กำลังมันเลยนะอ้อน
ใช่แล้วนะคะ
โอ้โหนะฮะใครมาปิดเสียงเราเนี่ย
ก็ว่าอย่างนั้นแหละนะคะ
ขาดความสุขเราซะอย่างนั้นเนี่ยสวรรค์ค้าง
มีคนแซวว่าจมูกเราบานด้วยนะที่เราเต้นเสร็จ
เนี่ยฮะไม่ได้บานธรรมดานะฮะบานเวอร์
บาย <laughs> เหนื่อยอ่ะ มีอะไรบ้างนะคะ
อ่านะครับผมเดี๋ยวขอถอดหมวกนะฮะส่งเครื่องเขาบอกว่าหมวกนี้เนี่ยใครใส่แล้วจะเต้นเป็น
อย่ามาใส่หนูนะใส่ตากล้องดีไหม
ทำไมฮะ ลองใส่ดูครับผมนะฮะอ่าใส่แล้วจะเต้นเลยนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่ไหม
โอ๊ยอย่าเลยดีกว่า พอแล้วไม่เต้นแล้ว
อะไร
เหนื่อยใจจริงๆใช่เอาไปไกลๆเลยนะคะ
ก็เรียกว่าหมวกคำสาปนะฮะ นะฮะ
เอาอยู่ด้วยกันต่อในเบรกสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับผม ฮะ
แล้วมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว เป็นเรื่องที่เหมาะกับพี่โก้มาก
พี่ว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ทำไมคะ
เรื่องเล่าเปลี่ยนเป็นเรื่องไวน์เรื่องแชมเปญอะไรแบบเนี้ย
เรื่องเบียร์ ก็ได้นะ โอเคปะล่ะ
เอาว่ามาเลยซะละ
อะไรอะ <laughs> เป็นเรื่องที่เหมาะกับพี่โก้มากนี่นี่อ้อนเลือกแต่ละเรื่องที่เหมาะกับพี่โก้ทั้งนั้นเลยวันเนี้ย
โอ้โหเอาใจพี่เป็นเฉพาะอืม
ใช่ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณใส
บอกได้เลยว่าน้องเป็นคนที่น่ารักมากๆพี่ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากตัวนี้ครับผม
สตรอเบอรี่ <laughs> นี่พี่โก้มอบให้
อะไรจ้ะ
ขอบคุณมาก
<laughs> อ่าไม่ต้องแล้วล่ะ
นะคะเป็นเรื่องคุณใสพี่โก้พี่โก้เคยทำคุณใสใครหรือเปล่า
<laughs> พี่ไม่เคยจ้ะพี่
เคยแต่โดน
พี่มีแต่เขาโดน
<laughs> มีแต่เขาทำมาใส่ใช่ไหมทำอะไรบ้างคะอาทิ
ใช่ ฮะ
อาทิทำอะไรใส่พี่โก้บ้าง
โดนของ
ของอะไรคะ
ของแข็ง
ของ ทำร้ายร่างกาย
เพิ่งไปเย็บมาเมื่อวันก่อนนะสามสิบกว่าเข็ม
เออสมควรแล้วล่ะนะคะ
โอ้ก็แค่เดินผ่านไปน้องอ้อน
แล้วก็ยังไงต่อ
เดินเหยียบเท้าเขาพี่ก็พูดขอโทษแล้ว
แล้วไงต่อ
เขาจะหาเรื่องพี่ได้เลย
อือหือ
อืม
ตื่นเต้นนะเนี่ย
จริง
อืม
พี่ก็พูดขอโทษเป็นน้องอ้อนอ่ะให้อภัยไหม
ให้ดิ
เออแต่พี่ก็พูดว่าเออพี่ครับผมขอโทษนะที่เหยียบเท้าพี่แล้วพี่มีปัญหาอะไรกับผมไหมโอ้โหพูดแค่นี้แหละฮะ
<laughs>
ทั้งขวดทั้งอะไรมาเลย
น่าจะสอกมากๆเลยทีเดียวนะ <laughs> สมควรโดนแล้วแหละคุณผู้ชมนะคะ
<laughs> อะไร
อ่ะมาต่อกันที่ด้วยเรื่องที่เหมาะกับพี่โก้ก็คือเรื่องของคุณไสยแต่ว่าปกติเราจะได้เห็นพวกคุณไสยที่เอ่อเกี่ยวกับประเทศไทยเราใช่ไหมแต่นี้ต่างประเทศก็มีคุณไสยเหมือนกันนะเขาก็เล่นของเหมือนกันนะจะบอก
ครับผม ฮะ อ๋อเหรอ
โอ้นะคะก็มีสำนักข่าว เอ เอฟ พี ค่ะคุณผู้ชมนะคะบอกว่าตำรวจที่เมืองแทนซาเนียค่ะเขาก็ได้จับนะคะจับกุมผู้ชายห้าคนค่ะหลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยมีเอี่ยวกับการทำร้ายก็คือเขาจะมีความเชื่อคือต้องตัดแขน
ครับ ครับผม มีเอี่ยวด้วยเหรอ
ใช่
มีหกห้าหกสี่อย่างนี้ไหม หกห้าสี่เอี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเต็ง
อะไรอ่ะไม่เข้าใจ
ต่ำสูงเอี่ยว
ไม่เข้าใจอ่ะคุณผู้ชมอ๋อไม่เข้าใจ
<laughs> เอาว่ามา
ก็เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าทำตำรวจได้ตามจับกุมผู้ต้องหากลุ่มนี้หลังจากที่มีการพบแขนของคนผิวเผือก
อ่า
ข้างหนึ่งค่ะไปเจอมานะคะฝังอยู่ในสนามหญ้าเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาผิวเผือก
ครับผม มีผิวมันไหม อ่าอ่ามีผิวเผือกผิวีมันไม่มีนะครับคุณผู้ชม
ไม่ม ต้องไปขุดเอานะคะผิวมันค่ะซึ่งหลังจากที่เขาได้แกะรอยผู้ต้องหาได้แล้วนะคะก็มีการดักฟังการสนทนาของกลุ่มของกลุ่มผู้ต้องผู้ต้องสงสัยคนนี้ด้วยนะคะเขาก็มีการติดต่อกันทางโทรศัพท์ค่ะนะคะแล้วก็พบว่าพวกเขาเนี่ยกำลังคุยกันนะคะถึงเรื่องการนำท่อนแขนอันเนี้ย
ครับผม ครับ ครับ ฮะ ครับผม ครับผม ฮะ ครับ
เอาไปขายเพื่อทำคุณไสย
คุณใส
ใช่ค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีการตรวจสอบนะคะเขาบอกว่าเหยื่อที่ถูกชายกลุ่มนี้ทำร้ายค่ะที่เจอแขนนะคะก็เป็นผู้หญิงคุณแม่ลูกสี่แล้ว
ครับผม ครับผม
วัยสามสิบเก้าปีนะคะชื่อว่ามาเรียเชมบาเนนเก้
ฮะ โอ้โห
อืมนะคะจังอยู่จังหวัดซามาวังกาค่ะ
ครับผม
อืมเคยไปไหมคะซามาวังกา
ไม่เคยไปนะฮะ แค่ในประเทศไทยพี่ยังไปไม่ครบเลย
<laughs> นั่นว่าอย่างนั้นแหละนะคะซึ่งเธอเนี่ยก็อาการสาหัสค่ะถูกถูกคนร้ายเนี่ยตัดแขนอย่างโหดเหี้ยมเลยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าที่ประเทศ แทนซาเนียเนี่ยคนผิวเผือกถูกฆ่าเยอะมากๆนะคะหรือว่าถูกตัดแขนอวัยวะส่วนต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากค่ะเพราะเขามีความเชื่อว่าอวัยวะของคนผิวเผือกเนี่ยจะเป็นของเขาเรียกว่าของนำโชค
ครับผม ครับ ฮะ
โชคลางของขลังอะไรประมาณนี้นะคะจะนำความโชคดีนะคะแล้วก็ความรุ่งโรจน์เนี่ยมาสู่ตัวเราถ้าเรามีพกติดตัวเอาไว้นะคะ
ครับ ฮะ
ดังนั้นเนี่ยอวัยวะของคนผิวเผือกจะมีการซื้อขายด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ราคานี่ไม่ใช่ถูกๆราคาแพงมากด้วยจะบอกให้นะคะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ราคานี่ก็น่าจะเป็นหลักหลักล้านแหละ
ครับผมคุณผู้ชมฮะราคาไม่ไม่ถูกนะเพราะว่าเป็นราคาแพงนะครับอ่ะต่อเลยครับ
อืม ค่ะ อืมฮะ
ต่อเลยฮะ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ซึ่งก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนต้องบอกแบบนี้ว่ามีรายงานว่ามีผู้ชายมีเด็กสิมีเด็กชายผิวผิวขาวผิวเผือกนะคะ
ครับผม
ต้องเสียชีวิตหลังจากที่ถูกแก๊งล่าแขนคนผิวขาวเนี่ยทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมค่ะ แล้วก็ฟันแขนขาด
ครับผม
เป็นเด็กก็ยังจะเอาแขนเด็กไปคิดดู
ครับผม แขนขาดนี่ดีนะแต่ถ้าขาขาดเนี่ย
ทำไมคะ
นะครับมันเล่นไม่ได้
แจกเลยไหม <laughs> ขอบคุณมากค่ะนะคะ
ครับผมอ่า
อ่ะก็เป็นเรื่องต่างประเทศนะคะเรื่องแปลกๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าหากว่ามีอะไรแปลกๆแบบนี้เด็กเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังกันทุกๆวันเลยทีเดียว
อ่า ครับผม ใช่ หวังว่าคุณจะได้อ่าประโยชน์นะฮะสาระจากรายการของเราไม่มากก็น้อยนะครับถึงแม้จะน้อยแต่มันก็มีอยู่นิดนึงนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ยังไงให้ติดตามรายการของเราเรื่อยๆตลอดเวลาเราจะมีเรื่องแปลลบแปลลบเนี่ยนะฮะ
แปลกๆอย่างนี้แหละนะคะ
อ่านะครับผม
มานำเสนอตลอดตลอดเลยนะคะติชมได้ค่ะ
ใช่
เสนอแนะอะไรก็ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึงหนึ่งสี่นะคะ
ครับผม
วันนี้เวลาของเราดูซิ หมดยัง
หมดเวลา ขอคำอำลาสักหน่อย
เฮ้ย
นะครับผมอ่ะ
ไปแล้ว
ก่อน จะจากไปในวันนี้นะฮะทิ้งท้ายนิดนึงก็แล้วกันนะฮะติชม
ค่ะ ว่า อ่า
ติน้อยๆนะชมเยอะๆนะครับแล้วก็ส่งข้อความมาทักทายกับเราสองคนได้
ถูกต้องนะคะ
ทางสี่สองหนึ่ง
หรือ
สองสองเจ็ด
อ่า
นะครับทางทีวีออนไลน์ของเราทาง
ใช่
ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผม
แฟนเพจด้วย
ใช่
Go on ตลอดเพลงนะคะให้คุณไปคลิกไลค์กันได้เลย
ครับผม แล้วก็รวมไปถึงธนบุรีวาไรตี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปกับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เอ็ม วี เพลงเพราะๆนะฮะสาวคาราโอเกะควรนะครับผม
ใช่แล้ว
อของสาวชุติมาหลานยะโมซึ่งเพลงนี้นะฮะดีเจคลื่นของเราเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วย
ดีเจนิกนั่นเอง
นะครับไปหลอกเอาตังสาวคาราโอเกะมานะฮะสาวคาราโอเกะนี่ควรตลอดเลยนะครับ
ครวนว่า
ดีเจนี่ทำไมทำกันดูอย่างนี้
แสบหูมากอะเสียงจะแหลมไปไหนเนี่ย
เอาล่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอาละครับกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยผลงานเพลงของนักร้องสาวรากหญ้าชุติมาหลานยาโมนะครับกับอัลบั้มวัวลืมตีนประพันธ์โดยอาจารย์เดชเกตชัยโยเรียบเรียงเสียงประสานโดยอาจารย์ณภัทรชูรัตน์กับผลงานเพลงที่ชื่อว่าสาวคาราโอเกะควรครับวันนี้ดีเจนิกกฤษณะจากลากันไปก่อนพรุ่งนี้เรากลับมาเจอเจอกันใหม่กับที่นี่ครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์คนรักบ้านเรดิโอจากลากันไปก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขมากๆสวัสดีจ้า
เหมือนมีดกรีดใจ เมื่อใครมาร้องคร่ำครวญ ทำนองโหยหวนคิดถึงคนเคยเป็นแฟนชอบร้องเพลงนี้ มาร้านสั่งเหล้าหนึ่งแบน เขาบอกถูกแฟนทิ้งไปช้ำใจ จึงมา คาราโอเกะ ร้านเดิมน้องยังนั่งรอ หายไปไหนหนอเพลงดัง น้องหลั่งน้ำตา เพลงพี่ชอบร้องดังก้องมันเชือนวิญญาณ สุดกลั้นน้ำตา ยายพี่ไม่มาเยี่ยมเยือน เหมือนมีดกรีดลงตรงกลางดวงใจ ใครร้องเพลงนี้ ที่ไร เหมือนใจน้องถูกเชือดเชือนคาราโอเกะ ทิ้งน้องเพลงร้องลืมเลือนไม่กลับมาเยือนแช่เชือนทุกคืนเฝ้ารอ น้ำตาไหลนอง ฟังเพลงชอบร้องของเธอ คิดถึงเสมอ คนจนทนน้ำตาคลอ อกสาวกลางคืนไรค่าไม่มาแล้วหนอ ยังรักยังรอใจเดียวชอบฟังเพลง เดิม เหมือนมีดกรีดลงตรงกลางดวงใจ ใครร้องเพลงนี้ ที่ไร เหมือนใจน้องถูกเชือดเชือนคาราโอเกะ ทิ้งน้องเพลงร้องลืมเลือนไม่กลับมาเยือนแช่เชือนทุกคืนเฝ้ารอ น้ำตาไหลนอง ฟังเพลงชอบร้องของเธอ คิดถึงเสมอ คนจนทนน้ ตาคลอ อกสาวกลางคืนไรค่าไม่มาแล้วหนอ ยังรักยังรอใจเดียวชอบฟังเพลงเดิมยังรักยังรอใจเดียวชอบฟังเพลง เดิม